สวัสดีค่ะยายจอยสวีเดนค่ะ มาเบิ่งเสนอลงแม่จ้าพุ่นน่ะ โอ้ย คือหลายแต่หนาวเย็น ตะเวนก็กำลังสิตกดินพี่น้อง พุ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งยายจอยสิพาไปเบิ่ง ทางหน้าบ้าน ยายจอยสิเบินบ่นี่ <laughs> หนาวพุ่นน่ะ อากาศเย็นเด้อพี่น้องเอ้ยแดดก็กำลังสิมืด เบิ่งสิพาไปเบิ่ง ขาวไปมืดโอโลดพุ่นน่ะ เพิ่นทางพุ่น ขาวไปมืดโอโลดเย็นหนาว ยายจอยสิพาไปเบิ่งทางหน้าบ้านจังว่า เย็นทั้งนั้นก็เย็นพุ่นขาวไปมืดโอโลดหน้าบ้านยายจอย จะพาไปดูจะพาไปดูเอ้ย ไปทางใดบุแมว เธออยู่ไสแมว พุ่นเบิ่งหน้าบ้านขาวเต็มไปหมดโอโลด บ่กล้าย่างเร็วย้านมื่น นั่งนะคะพุ่นแหม หนาวเด้นี่ยายจอยก็หนาว โอ้ยลมพัดก็เย็นแล้วจ้ะ แต่เบิ่งอากาศเด้อ ขาวพูนทะเลก็น้ำทะเลก็เป็น อยู่ไกลๆพุ่นก็ขาวจูนพูน โอ้ยลมพัดหนาวแล้วจ้ายายจอย ลงมาก็เย็นโลด หนาวหนาวหนาว บ่กล้าย่างยายจอยย้านมื่นแหมจ้า ย้านมื่นบ่กล้าย่างค่ะ พู้น สามล้อยายจอยก็ ทางพู้นก็เย็นหนาว ลมแรงลืมเอาหมวกออกมา ลืมเอาหมวกออกมา อากาศก็ดีอยู่จ้าเบิ่งนู่น ดีอยู่พู้นเบิ่งทางพู้น หนาวแรง ถนนก็มื่น บ้านหลังนั้นงามงามค่ะ วิวงามขนาดเลยบ้านหลังนั้นก็ได้ นั่นเวทีน้อยของแมว ของมาดามบอม เวทีประจำตำแหน่งเลา <laughs> โอ้ยยายจอยหนาว ขึ้นเมือก็ได้บ่พอ8 นาทีดอกเด้อหนาวคักโพดอีพ่อข้อยเอ้ย อากาศมืดแล้วเบิ่งไฟมันก็ติดอยู่พู้น แดงไปหมดขาวไปหมดแล้วโลด หนาวเย็นเอ้ย ย่างไวก็บ่ได้ย้านมื่นแหมจ้า กลัวลื่นกลัวลื่น ทางนั้น เขาเจ้าไปเงียบมิดซีเลยเขาเจ้าไปอัน กูดยุ่นแม่จ้า โอ้ แม่นฮอยหยังนั่นฮอยกวางรึฮอยแมวบ่นั่น มันสิย่างไปเบิ่งทางนั้นกัน ย่างกลับคืนไปอีกกันน่ะ โอ้ยหนาวเบิ่งหลังค่ะ มีแต่หิมะ มาดามบอกไปทางใดบุเนี่ย โอ้ยหนาว ค่อยๆย่างย่านมื่นจ้า เบิ่งดอกไม้ก็แห้งเหี่ยวหัวโตโอ้ย หัวสั่นหัวค้อน หนาว บังต้นไม้กันน่ะ บังต้นไม้ โกกหลังยายจอยหนาว เบิ่งทะเล งามงามแต่เบิ่งคักๆเด้อ หนาวเย็น หนาวมาก ทนหนาวสั่นงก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  โอ้ยหนาวหลายพอข่อย-4 -5 องศาพู้นน่ะ โอเคได้อจ้ะเด้อ ยายจอยสิลงแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจอยเด้อจ้ากดกระดิ่งนำเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ